ไม่ได้ติดตามราคาทองยังอยู่ที่คอนี่เลย อ่าท่านผู้ชม มันมีประเด็นน่าสนใจในยุคทองแพงมิจฉาชีพ อ่าใครตอนนี้ต้องระมัดระวังเลยเพราะอะไรเหรอ
ทองปลอมเยอะค่ะ
แล้วทองปลอมตอนนี้ ขนาดมีเครื่องเอ็กซเรย์แบบล้ำยุค ถ้าไม่ได้ตั้งค่าไว้ถูกต้องก็โดน เมื่อวานนี้พิสูจน์หลักฐานกลาง พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณผู้จัดการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตร ร่วมกับ สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนแถลงเตือนภัยผู้ประกอบการร้านค้าประชาชน พบการปลอมแปลงโลหะทองคำในรูปแบบใหม่ ใช้วิธีเอาโลหะอื่นมาเจือปนกับโลหะทองคำทำให้ทองมีลักษณะเหมือนทองคำแท้ ตรวจยาก แต่มีมูลค่าต่ำกว่า พลตำรวจโทไตรรงค์บอกยกตัวอย่าง คนร้ายเอาทองคำแท่งน้ำหนักสองกิโล
มาขายให้บริษัทห้างทองแห่งหนึ่งในกทมค่ะ
ก่อนซื้อขายนั้นได้ตรวจสอบเบื้องต้นกับร้านตรวจสอบทองคำแล้ว
ผลตรวจสอบมันผ่านนะคะ ผ่านการตรวจเปอร์เซ็นต์ คือตรวจเปอร์เซ็นต์ได้ตามมาตรฐานเลย เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ร้านทองจึงรับซื้อไว้ในราคา
สี่ล้านบาท
ต่อมาผู้ต้องหาเอาทองได้ใจไง
ทีนี้ คนเดิมเลย อีก สอง กิโลมาขายอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ทางร้านตรวจสอบผลออกมายืนยันว่าเป็นทองคำมาตรฐานเช่นเดิมอีก
ก็รับซื้อเอาไว้เป็นเงินสด สี่ล้านบาท
แต่ปรากฏว่าร้านทองเนี่ยเวลาเขารับซื้อทองเนี่ยเขาเอากลับเขาส่งไปให้มีการ
หลอม
หลอมเพื่อจะเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการปกติ ร้านที่หลอมเนี่ยแจ้งมาว่าก้อนแรกที่เอาไปหลอมเนี่ยน้องไบรท์
ไม่สามารถหลอมและเอามาขึ้นชิ้นงานได้อะค่ะ เพราะว่ามันกลายเป็นเปราะแตกหัก ไม่ใช่ทองมาตรฐาน มีอัตราส่วนทองบริสุทธิ์เจือปนต่ำกว่ามาตรฐาน
ร้านทองจึงเพิ่งจะรู้ว่าถูกหลอกโดนไปแปดล้านแล้ว
ใช่สองครั้ง
ก็ปรากฏว่าผลการตรวจพิสูจน์ทางเคมีฟิสิกส์ของพิสูจน์หลักฐานกลางตร พบว่าโลหะที่ใช้ผสมอันนี้มาใหม่แล้ว เป็นธาตุโลหะรีเนียม
และทังสเตน
รีเนียมกับทังสเตน ปัญหาคืออะไร
ไม่สามารถใช้เทคนิคพื้นฐานอย่างเช่น หยดกรดหรือว่าลองเผาดูหรือว่าเอาเครื่องมือเอ็กซเรย์ขนาดเล็กเนี่ยตรวจได้
มันตรวจไม่เจอ
มันต้องเอาเครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงอะค่ะตรวจถึงจะเจอ
ที่น่ากังวลก็คือพฤติการนี้ ขนาดร้านขายทองที่ต้องใช้เครื่องเอ็กซเรย์ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Fluorescent เอ็กซ์
เป็น
อาร์ เอฟ ใช่ไหม
ค่ะ คือเครื่องนี้จะตั้งค่าให้ตรวจสอบจับธาตุโลหะรีเนียมและทังสเตน
ถึงจะตรวจสอบได้
ค่ะ
คือเครื่องนี้เทคนิคสูงส่ง แต่ยังต้องตั้งค่าให้ถูกด้วย
ใช่
ว่าจะต้องตั้งค่าให้ตรวจรีเนียมกับทังสเตน
ถึงจะรู้ว่ามันคือทองแท้หรือทองปลอมแปลงมา
ปัจจุบันผู้ประกอบการเป็นยังไง
ไม่ค่อยมีเครื่องมือนี้ค่ะ ด้วยว่าเครื่องมือนี้ราคาแพงนะคะ ส่วนร้านที่มีเครื่องมือ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ที่ว่านี้แล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้ปรับค่าให้สามารถตรวจโลหะรีเนียมกับทังสเตน เวลาถึงจะใช้เครื่องนี้แต่ถ้าตั้งค่าไม่ถูกเนี่ยมันก็ตรวจไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นหนึ่งถ้าร้านไหนมีเครื่องนี้อยู่แล้วให้ตั้งค่าใหม่นะคะต้องรองรับกลยุทธ์ของมิจฉาชีพที่เปลี่ยนไป
อืม
สอง ร้านไหนถ้ายังไม่มีก็อาจจะต้องไปหา
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้กลยุทธ์มิจฉาชีพมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยค่ะ
อืม ปัจจุบันราคาทองเป็นที่รู้กันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็จะมาในยามทองแพงนี่แหละน้องไบรท์
อืม
อย่างที่บอกเดี๋ยวเปิดตลาดแจ้งเข้ามาเลยนะ ราคาทองคำ สร้อยที่คอมันสั่นเล็กน้อยแล้วนะ เออ
นี่ไง
อ้าว ท่านผู้ชมนี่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  ต้องแจ้งกันเรื่องนี้ มิจฉาชีพก็มาทุกรูปแบบ ปรับขึ้นรอบแรกสองร้อย
โอ
รอบสองอีกห้าสิบ
้
ขณะนี้เก้าโมงสี่สิบสี่นาทีอยู่ที่เพิ่มขึ้นสองร้อยห้าสิบ
โอ้ย
ท่านผู้ชม เป็นอะไรน้องไบร์ท
คุณผู้ชมแหมก็กำลังคิดกันอยู่ใช่ไหมคะว่าเราจะเข้าดีหรือไม่เข้าดีอย่างเงี้ย
คุณน้องกล้าเข้าเหรอตอนนี้
นี่ถ้าเข้าเมื่อวานวันนี้ก็บวกมาแล้วขายตอนนี้ได้บาทละสองร้อยห้าสิบ
คุณเจติตั้งสิทธิภักดียังบอกว่าแปลกราคาขนาดนี้คุณต้องขายนี่ยังซื้อเก็บกันอีก
ใช่คนเข้าซื้อเยอะมากกว่าคนขายมันผิดปกติตรงนี้แต่ว่าก็มีคำเตือนนะคะต้องระวังพวกกองทุน
อ่า
hedge fund เวลาราคาเอ่อ ราคาทองมันขึ้นไปสูงมากๆเขาจะเทขายทีเดียวมันก็ร่วง